อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวถูให้ เดี๋ยวให้หมอมาก่อนมาก่อน ประตูนี่ก็ไม่ต้องไปยุ่ง เออไม่ต้องไปยุ่งกุญแจเขาล็อกไว้แล้ว เนี่ยเขางับไว้แล้ว เอาก็แล้วจะง้างทำไม เขาคล้องไว้อยู่ ไม่ต้องช่วยอ่ะเดี๋ยวป๋าล้างให้เอง เนี่ยเดี๋ยวล้างให้ เออ เป็นหมีอยู่เฉยๆ ยังไม่ไวพอโตโน่ยังไม่ไวพออีกทีดิ อีกทีสิเอาฮึด หนึ่งสองสาม ฮึด ฮึด เอาทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ ยังปีหน้าถึงจะพอดีโน่